สวัสดีครับผม Zalvo และนี่คือวิธีเริ่มเล่น tft ง่ายๆ ภายใน 6 นาที tft นะครับคือเกมแนว Auto Chess หรือคือเกมที่เราจะวางตัวละครลงในช่องกระดานต่างๆ แบบนี้ แล้วมันจะทำการต่อสู้โดยอัตโนมัติ โดยใน 1 เกมจะมีผู้เล่นทั้งหมด 8 คน ที่จะใช้ทรัพยากร เช่นเงิน และไอเทม ในการตัดสินใจสร้างทีมในฝันที่มี skill ที่แตกต่างกันไป แชมเปี้ยนทุกตัวจะมีเผ่าและคลาสเป็นของตัวเองครับ โดยหากทีมของคุณมีเผ่าหรือคลาสเดียวกัน ก็จะได้รับ buff และความสามารถที่มากขึ้นตามจำนวนแชมเปี้ยนที่ไม่ซ้ำกันในเผ่านั้นอีกด้วย ในแต่ละรอบทีมของผู้เล่นทั้งหมด 8 คน จะจับคู่กันทำการต่อสู้ หากทีมไหนแชมเปี้ยนตายหมด ผู้เล่นคนนั้นก็จะเสีย life point ครับ เราจะขึ้นกับจำนวนแชมเปี้ยนอีกฝ่ายที่เหลืออยู่ ผู้เล่นคนไหน life point เหลือศูนย์ก็จะแพ้ไปครับ อาจจะฟังดูยากแสนยาก แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะในเกม tft เนี่ย แค่ 4 อันดับแรกตอนจบเกมก็ถือว่าชนะแล้วครับ ต้นเกมใน tft นั้นสำคัญมากครับ เพราะมันเป็นจุดที่บอกเลยว่าคุณจะเล่น comp ไหนอะไรยังไง โดยเมื่อเริ่มเกมทุกครั้ง ผู้เล่นทุกคนก็จะเล่นเก้าอี้ดนตรีกันฮะ เพื่อเลือกตัวละครและไอเทม โดยแนะนำให้เลือกไอเทมก่อนเสมอครับ เพราะไอเทมนั้นจะหายากกว่าแชมเปี้ยนนั่นเอง แชมเปี้ยนเดี๋ยวค่อยไปซื้อทีหลังได้ครับ โดยเมื่อเริ่มเกมเล่นเก้าอี้ดนตรี ผู้เล่นสามารถคลิกขวาให้น้อง Little Legend ไปเบียดแย่งไอเทมกับศัตรูของคุณได้เลย หลังจากนั้นจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูผู้ร้ายกาจอย่าง creep จำนวนทั้งหมด 3 เกมครับ โดย creep สามารถ drop ทั้งไอเทม ตังหรือแชมเปี้ยนให้กับผู้เล่นได้ครับ พูดถึงแชมเปี้ยน เรามาดูในส่วนของแชมเปี้ยนกันครับ แชมเปี้ยนแต่ละตัวจะมีเลือด mana skill และ stat ต่างๆ เหมือนกับ L เลย โดยถ้าหาก mana เต็ม แชมเปี้ยนตัวนั้นก็จะสามารถใช้ skill ของมันครับ โดย mana จะเพิ่มจากเวลาแชมเปี้ยนตัวนั้นทำการโจมตี หรือถูกโจมตีนั่นเอง แชมเปี้ยนในเกม tft ก็จะถูกยกมาจากเกม 200 ปีอย่าง LOL ครับ โดยแชมเปี้ยนจะมีทั้งหมด 5 ความ rare 5 ราคา skill และความโหดก็อาจจะต่างกันออกไป โดยจะโผล่มาในหน้าร้านค้า 5 ตัว คุณสามารถล็อกร้านได้ที่มุมขวาครับ เพื่อให้แชมเปี้ยนที่อยู่ในร้านไม่หายไปในรอบต่อไป กรณีแบบไม่อยากซื้อรอบนี้ไปซื้อรอบหน้า คุณสามารถทำการสุ่ม เพื่อได้แชมเปี้ยนหน้าใหม่ๆที่เข้ากับเผ่าที่คุณเล่นได้ด้วย แชมเปี้ยนก็จะมีมากมายหลายประเภทครับ อาจจะมีเช่นตัวถูกๆตัว 1 บาท สีเทา skill ก็อาจจะเล็กๆ น้อยๆ ง่ายๆ มินิมอล หรือจะไปที่ตัว 5 บาทสีทอง skill ก็จะทรงพลังอลังการทั้ง map โดยแชมเปี้ยนที่ซื้อในร้านเนี่ยแต่ละตัวจะนับว่าเป็น 1 ดาวครับ หากผู้เล่นซื้อตัว 1 ดาวซ้ำกัน 3 ตัว มันก็จะรวมร่างเป็นตัว 2 ดาว โดยมี skill และ stat ที่ดีขึ้นนั่นเอง และสามารถรวมไปสูงสุดถึง 3 ดาว โดยการใช้ตัว 2 ดาว 3 ตัวนั่นเอง ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องเงินในเกมกันครับ ผมจะใช้หน่วยเงินเป็นบาทนะมันง่ายดี เงินใน TFT นั้นสำคัญมากครับ เหมือนกับชีวิตจริงเลย เพราะว่าเอาไว้ใช้อัพเลเวลผู้เล่น ซื้อแชมเปี้ยน และสุ่มในร้านค้า ผู้เล่นสามารถลงแชมเปี้ยนได้ 1 ตัวต่อเลเวล สูงสุดถึง 9 ตัวถ้าไม่รวมไอเทมอื่น และแต่ละเลเวลจะเพิ่มโอกาส drop แชมเปี้ยนที่มีราคาแพงขึ้นและ rare ขึ้นครับ การกดอัพเลเวลนั้นจะใช้ทั้งหมด 4 บาทต่อครั้ง และจะต้องกดซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเลเวลสูงขึ้น หากผู้เล่นไม่พอใจแชมเปี้ยนในร้านค้า สามารถจ่าย 2 บาทเพื่อทำการ reroll หรือสุ่มได้ครับ แต่อย่าจ่ายเพลินเด้อ เพราะเกมนี้มีระบบดอกเบี้ย 1 บาทต่อ 10 บาทที่เก็บไว้ เช่น หากเก็บสะสมตังค์ได้ 10 บาท พอหมดรอบก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอีก 1 บาทครับ โดยคุณสามารถเป็นสายดองตังเก็บดอกเบี้ยได้ถึงโบนัส 5 บาทต่อรอบ โดยการมีตังเก็บทั้งหมด 50 บาทนั่นเอง นอกจากนี้เกมยังให้โบนัสตังกับคนที่เป็นไอ้ชนะติดต่อกันด้วย ส่วนคนที่เป็นไอ้แพ้ติดต่อกัน ก็จะได้โบนัสด้วยครับ แต่ได้น้อยกว่า การมีตังเยอะใน TFT เนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจะได้สุ่มได้มากกว่า ซื้อแชมเปี้ยนได้มากกว่า และสามารถอัพเลเวลได้มากกว่าครับ เรามาดูในการวางแชมเปี้ยนลงในกระดานกันครับ โดยหลักการจะง่ายๆเหมือนกับ L เลย ช่องกระดานส่วนหน้าจะใช้วางแชมเปี้ยนที่เป็นแท้งหรือตัวอยากให้ใช้ skill ได้เร็วๆ โดยการเอาหน้าไปรับ damage ช่องกลางจะใช้วางแชมเปี้ยนอื่นๆ ที่ทำหน้าที่ปกป้อง carry ที่จะใช้วางช่องหลังสุด หรือแชมเปี้ยนที่อยากให้ไปร่วม fight ด้วย แต่ยังไม่อยากให้อยู่หน้าสุดครับ ช่องหลังเป็นที่วาง carry ครับ เช่นแชมเปี้ยน AD ยิงไกล หรือตัวที่ใช้ skill ยิงต่างๆ นั่นเอง โดยหลักการเล่น TFT คร่าวๆก็มีแค่นี้เลยครับ เก็บตังค์ อัพเลเวล เบียดแย่งไอเทมมาให้ได้ และดูทีมของคุณต่อสู้ โดยซื้อแชมเปี้ยนที่คุณชอบ หรือเผ่าที่คุณชอบ ให้มาเข้ากันได้มากมาย เพื่อได้รับ buff ประจำเผ่าหรือคลาสนั้น มาเพื่อเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายให้ได้นั่นเอง เป็นเกมที่สนุกและชิลๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหลังเหนื่อยจากการเล่น L มากๆเลยครับ แถมมี pass ให้ซื้อสะสมเก็บน้องๆ Little Legend ด้วย สำหรับเทคนิคการไต่ rank หรือเทคนิคการเล่นอื่นๆ ที่อาจจะมีรายละเอียดเยอะมากกว่านี้นิดนึง สามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปนะฮะ หากชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมได้เลย สวัสดีครับ